เงินเข้าแล้วจ้า เช็คเลยวันนี้ใครได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท จากกรณีที่เมื่อวานมีคนบางส่วนได้กันแล้วเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนใหญ่ที่ได้เมื่อวานคือกลุ่มคนอาชีพอิสระที่ไม่มีนายจ้างเป็นส่วนใหญ่ และมีบางส่วนได้รับเงินไปแล้วแต่ไม่เข้าเกณฑ์ ทางกระทรวงการคลังก็จะดึงเงินคืน เพื่อจะให้คนที่รับผลกระทบจากสถานการณ์จริงๆ หากใครไม่คืน จะมีมาตรการการลงโทษตามกฎหมาย และล่าสุดนะครับทางแฟนเพจข่าวไทยได้เข้ามาคอมเมนต์ โดยได้เผยว่านะครับ เข้ากันแล้วเมื่อช่วงตีหนึ่งถึงตีสี่ โดยหลังจากนั้นก็มีแฟนเพจเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับ ส่วนสำหรับคนเงินยังไม่เข้านะครับ ทางรัฐบาลจะโอนเงินให้อีกที วันที่ สิบสี่ เมษายน หกสาม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้รับเงินแล้วด้วยนะครับ วันนี้ส่วนน้อยนะครับที่เงินจะเข้าเพราะทางกระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินในล็อตที่สองนี้แค่ หกแสน คนนะครับ จะแบ่งเป็นวันที่ สิบสาม สามแสน คน และวันที่ สิบสี่ สามแสน คนนะครับ ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ กระทรวงการคลังยังมีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆนะครับ เพื่อพิจารณาในรอบต่อไปอีกนะครับ หลังจากนี้จะเป็นชุดมาตรการที่ช่วยเหลือคนที่ไม่เข้าข่ายนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปครับ กระทรวงการคลังยืนยันแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาท โควิด สิบเก้า คนถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกษตรกรก็มีสิทธิ์ด้วย แจกเงิน ห้าพัน บาทเยียวยาโควิด สิบเก้า กระทรวงการคลัง ให้เกษตรกรและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท นาน สาม เดือนหรือ หก เดือนตามมาตรการที่ได้อัปเดตไว้นั้น นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงมาตรการการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน หก เดือนว่าแรงงานลูกจ้างชั่วคราว และอาชีพอิสระ เช่นวินมอเตอร์ไซค์ คนขับแท็กซี่ คนเข็นผัก ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงเกษตรกรที่รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ ดังนั้นขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้ เพื่อระบบจะได้แจ้งผลการลงทะเบียน และสิทธิตามมาตรการให้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้ในส่วนของการรับเงินเยียวยา จะสามารถรับผ่าน สอง ช่องทางคือ บัญชีธนาคารที่มีชื่อและนามสกุลเจ้าของบัญชีตรงกันกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียน หรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หากผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามที่หลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดจะได้รับเงินเข้าบัญชีภายใน เจ็ด วันทำการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชนหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ทั้งนี้มาตรการเยียวยานี้ต้องการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุม ผู้ได้รับผลกระทบทุกคน ซึ่งหากผู้ลงทะเบียนเหล่านี้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมากกว่า สาม ล้านคนกระทรวงการคลังก็พร้อมจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมไป และจัดตั้งศูนย์เครือข่าย รับเรื่องจากประชาชนที่มีข้อสงสัยในการขอความร่วมมือในการเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนนั้นมีความสะดวกและเข้าถึงได้รวดเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามมาตรการเยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน บาทรวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกษตรกรและผู้สูงอายุด้วย ซึ่งข่าวที่มีการแชร์กันว่าประกาศขอรับเงินเยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน บาท ของธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยนั้น ที่แจ้งว่าผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์จะมีอยู่ สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ถือบัตรคนจน กลุ่มเกษตรกรและผู้สูงอายุเป็นข่าวปลอม และไม่ใช่ประกาศจากทั้งสองธนาคาร ส่วนนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กล่าวถึงผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทว่าจะเป็นอาชีพอิสระไม่จำกัดว่าเป็นอาชีพใดที่ห้ามคือจะต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคมเท่านั้น จะเป็นเกษตรกรผู้ถือบัตรคนจน ผู้ขับแท็กซี่หรือหาบเร่แผงลอยก็ได้ โดยระบบจะมีฐานข้อมูลหลายแห่งว่าได้ได้รับสิทธิ์และเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริงหรือไม่อาทิเช่น กลุ่มคนขับแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง จะต้องมีใบขับขี่รถโดยสารสาธารณะ หาบเร่แผงลอย จะต้องใช้ข้อมูลที่เคยมาขึ้นทะเบียนกับธนาคารออมสินเป็นต้น อดใจรอตรวจสอบสิทธิ์ เราไม่ทิ้งกัน พบไม่ผ่านเกณฑ์กระทรวงการคลัง เปิดให้ยื่นอุทธรณ์ได้ใหม่ ข่าวดีนะครับสำหรับผู้ได้รับ เอส เอ็ม เอส ไม่ได้รับสิทธิ์ อดรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังชี้แจงแล้วว่ายังมีรอบสอบซ่อมนะครับ ให้อุทธรณ์ผลการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ที่ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินกันไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ทำเอาประชาชนจำนวนมากที่ลงทะเบียนไปแล้ว ต้องรอลุ้นกันอย่างหนักมากนะครับ ตนเองจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ การคัดกรองได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล่าสุด สิบสอง เมษายนนะครับ ทางภาครัฐก็ได้ทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อแจ้งผลการคัดกรองแก่ผู้ลงทะเบียนนะครับ โดยหลายรายนะครับ ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งส่งมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ จนเกิดคำถามมาตรการนี้นะครับ อย่างมากมาย เพราะต่างก็ยืนยันว่าตนเองเดือดร้อน และได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทำไมจึงไม่ผ่านการพิจารณา ในเรื่องนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงโดยเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท หลังการตรวจสอบและคัดกรองตามหลักเกณฑ์ แล้วพบว่าในรอบที่หนึ่งได้มีการตรวจสอบคัดกรองไปแล้วกว่า เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น รายนะครับ โดยจำจากจำนวนนี้นะครับ สามารถแบ่งเป็น สาม กลุ่มได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มผ่านเกณฑ์นะครับ หนึ่งจุดหกแปด ล้านรายนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ได้ทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณาและโอนเงินเข้าบัญชี หรือพร้อมเพย์แล้วนะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ในวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนที่ผ่านมาหมดแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น ราย โดยการกรอกแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หัวข้อเพิ่มเติมนะครับ ขอความกรุณาให้ดำเนินการภายใน สิบ วัน นับจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งเพื่อการประมวลผลที่รวดเร็ว ซึ่งได้เริ่มทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งผลการพิจารณา แล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสาม และจะเริ่มทยอยแจ้งไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสาม โดยพบว่าขณะนี้ได้มีผู้เข้าให้การข้อมูลนะครับ ได้เพิ่มเติมข้อมูลเรียบร้อยแล้วจำนวนหลายแสนคน และท้ายที่สุดคือกลุ่มที่สาม กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์นะครับจำนวน สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น คนนะครับ ซึ่งทยอยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณาในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนนี้ โดยนายลวรณแสงสนิทนะครับยังกล่าวถึงกลุ่มที่ไม่ผ่านว่าส่วนใหญ่ไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากได้รับการดูแลผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลผ่านช่องทางอื่นแล้วเช่น ข้าราชการ ผู้รับเงินบำนาญ ผู้ได้รับสิทธิประกันสังคม เกษตรกร เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เช่นนักศึกษา นักเรียนซึ่งยังคง มิได้ประกอบอาชีพเป็นหลักนะครับ จนถึงกลุ่มที่ยังสามารถดำเนินการต่อ ไปได้เช่น ผู้ค้าขายออนไลน์เป็นต้นครับ